มันเห็นได้เฉพาะที่คนที่ลุงอยากให้เห็นเท่านั้นนะครับ
ใจ ใจดิ มองกู กูบอกให้มองกู มองหน้ากู
เฮ้ย สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับในวันนี้ผมเดินทางเข้ามาหาพรานป่านะครับที่เคยดักทำร้ายผมนะครับนะ ทุกคนน่าจะจำกันได้ดีนะครับเมื่อคืนผมมากับลุงชัยนะครับจับได้นะครับแล้วก็มัดเชือกแกล้งมันไว้เลย นี่ฮะผมด้านบนนั้นก็คงจะถึงแล้วนะทุกคนผมคิดว่าถึงมันจะหนีไปมันก็หนีไปไหนได้ไม่ไกลนะครับลุงชัยบอกว่าลุงชัยได้ทำพรางตาไว้แล้วถึงแม้ว่าผู้คนจะผ่านไปผ่านมาที่นี่ก็ไม่ได้ยินเสียงแก แล้วก็แกก็ ไม่สามารถจะปรากฏตัวออกมาให้ใครได้เห็นได้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปแกล้งมันกันสักหน่อยนะครับนะ ผมจะแกล้งไงเดี๋ยวไปดูนะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะบอกว่าผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับลุงพงนะครับนะ ผมจะมาแกล้งหลอกมันซะหน่อยนะครับเอาให้เข็ดเอาให้หลาบนะครับ นะ
มันอยู่ไหน
ก็ยังไม่ปล่อยมันไปหรอกอะไรนะ อะไรนะลุง
ไหนวะ
อยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวรอก่อนนะลุง
บ้านนี่เองบอก
รอก่อนลุงรอก่อนเดี๋ยวผมจะพาลุงไปด้านหน้านั่นอีกหน่อยก็คงถึงแล้วลุง ลุงได้แกล้งมันแน่ไม่ต้องห่วง
ไอ้พวกพรานป่านี่ไซมีดี
มันก็แค่บางคนนะลุง เหมารวมไม่ได้นะครับ โอเคไปลุยไปดูกัน
โอ้ย แล้วมันทำอะไรเองวะ
ชิบหายเลยลุงวันนั้นผมมันกระทืบยับเลย
ใช่เหรอ
ขู่ปล้นผมอีก
โอ้ยไอ้พรานป่านี่ไซไม่ดีต้องเจอดิ
บ้าบอแล้ว ผมกับลุงชัยเนี่ยลากมันเข้ามาใกล้ป่าแล้วนะครับทุกคนนะ ไม่ไกลมากแล้ว โอ้ผมก็งงอยู่ๆมันตอนแรกนะมันขู่ปล้นเด็กเลยอะลุง
โอ้ยมันปล้นเด็กด้วยเหรอวะ
เด็ก มากับพ่อโดนทั้งสองเลย แล้วทีเนี้ยผมดันตามเสียงเด็กร้องไปใช่ไหม
โอ้ย
ผมตามไปแหละทีนี้ผมโดนเลย โดนมันข่มขู่เสร็จผมไม่มีอะไรให้กระทืบผมอีก
ใช่เลย
ดิลุง
เอาสิ่งของมีค่าจากตัวเองไปบ้างไหม
ก็วันนั้นผมไม่มีอะไรมีแค่มีดมันก็ไม่เอาอะ
ไอ้ห่านี่แม่ง มันเป็นโจรปล้นนี่หว่า
นั่นน่ะดิ
เป็นพรานป่าไม่ใช่ไม่ดี เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ว่าช่างใจเนี่ยมาจับตัวมันแล้วเลย
ก็นั้นเรามัดมันไว้เรียบร้อยแล้วแหละลุง ไม่รู้เจอตัวมันหรือเปล่านะ เห็นลุงชัยบอกพลางตาไว้แล้ว ผมสามารถมองเห็นนะแต่คนอื่นไม่รู้เห็นเปล่า วันนี้ผมจะให้ลุงแกล้งมาให้เข็ดให้หลาบเลย ลุงต้องดูรอยหักกิ่งไม้เนี่ยมันน่าจะกลิ้งไปสักที่ปะ ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกมั้ง
นั่นตัวอะไรวะ
เมื่อคืนเรามัดมันไว้แอบไว้แถวนี้แหละ นี่ลุง
ไหนวะ
รอยไม้ล้มอยู่นะ
นี่ไงใช่ไหม
เนี่ยแหละ เดี๋ยว
นี่
ไหนลุง
มันเป็นรอยไปทางนี้
รอยเหรอ
เออ
เฮ้ยมีรอยหักไม้อยู่นะลุง ข้างหน้านี่
เดียวนะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหน ไอ้พราน
พรานชั่ว
ไอ้พราน วู้
โอ้ย มันกิ่งไปไกลแท้วะ
ไปไหนลุง
มันกระโดดเป็นจิงโจ้เลย
ไม่กระโดดได้ไงอ่ะพวกผมมัดแกล้งมันอ่ะ
เอ้ยมันจะไปไหน
ปิดป่าไม่ให้ใครมองเห็นด้วยประเด็น ขอดูสภาพมันหน่อยดิ เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนมันยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไอ้พรานเถ่า มึงจะไปไหนวะ โอ้ยแม่งกระโดดไปในนี่เลย
โดดเป็นอะไร
กบเลย
กบ
เออ มันเดินไม่ได้มันนั่งกระโดดมัน
จัดลงจัดมาหน่อยวันนี้ ต้องจัดลงต้องจัดแล้ว
พรานป่า เอ็งเคยเห็นผีหรือเปล่าวะ
ผมจะเอาให้มันทรมานกับผมร้อยเท่าพันเท่า
อะ ไม่ได้เก็บไปหรอแน่เอ็งเคยเห็นผีหรือเปล่า
ลุงคุยกับมันก่อนอย่าเพิ่งแกล้งมันนะ
อะ ข้าได้ข่าวว่า เอ็งเนี่ยปล้นพวกเด็กๆด้วยเหรอ
นี่น่ะไข่นั่นแหละ
อะ
เหมือนมันจะพูดไทยไม่ได้นะลุง
แน่นอนใครนั่นแหละ พูดไทยไม่ได้ด้วย
แปลกมากเลย
เอ้ย
พูดไทยไม่ค่อยได้นะไอเนี่ย
ไทยก็ไม่ได้ ทำไมเจ้าถึงมา ทำอะไรแบบนี้ล่ะ
กิโลผมเหมือนกูไปแน่
เมื่อคืนผมกับลุงชัยมาเปลี่ยนเชือกมัดนะครับทุกคนนะเปลี่ยนเชือกมัดดูว่ามันกลัวว่ามันจะหลุด
อ๋อ
เต็มที่มันก็ป้วนเปี้ยนได้แถวๆนี้แหละไปไหนได้ไม่ไกลลุงบอก มัดแกล้งมัน
เออ สมควรแล้ว
โอ้วันแรกมันยังมีแรงพูดอยู่นะกูอยากดูวันต่อไปจริงๆเลย
จะดูดิว่ามึงเนี่ยจะอยู่ได้สักกี่วัน โอ้ย มึงไม่เคยเจอแน่นอน เอ็งอยากเจอผีเปล่าวะ
จัดสักทีลุง เฮ้ย
ไม่น่าใหม่แน่
หนูเกลือขวมาบ่แตะ
จะไม่น้องไม่ไหม
โอ้ย ขนาดมันโดนมัดอยู่เนี่ยมันยังห้าวอยู่เลย
เออดิ
มันต้องโดน
มันดูใส่นะใส่กูก็ละ
เดี๋ยวคิดก่อนนะว่าจะแกล้งมันยังไงดี เองแกล้งเด็กไปปล้นเด็กแล้วก็ ไปดูมันจริงดิ
<laughs> โอ้มันเก่งอะไรของมันวะ โอ
เฮ้ยไป้ไหน
กูเวทนามึงจริงเลยว่ะ
โดนจับแค่นี้เนี่ยข่าวว่ามันยังไม่พอหรอก
ไปลุง ลุย
ไปดูมันหน่อยดีกว่า
จัดหนักให้มันดิ
ข่าวว่านะ
โอ้กลิ้งเป็นบอลลิงเลยนะมึง
เฮ้ยเอ็งอย่าตกใจนะ เดี๋ยวข้าจะใช้วิชาของข้า
โอ้กลิ้งเป็นบอลลิงเลยอะลุง ไปลุง จัดให้มันหน่อย ผมอยากดูละ
ไม่เกินไปเลย
อย่าแหกปากอย่าแหกปาก
ไม่เกินไปเลย
มันพูดอะไรของมึงวะ โอ้ย
ใส่พื้นพลึง ใส่พลึง
แรงว่ะ
ใส่อะไรกูก็คนกะเหรี่ยง
เจอผี พวกพรานป่าเนี่ยต้องเจอผี
ยุงเยอะเว้ย ให้มันเป็นไข้เลือดออกอยู่ที่เนี่ยแหละไอเนี่ย
ใครก็พอแน่ ยี่แน่สิเอ๊ะ
จัดลงจัดมันให้เต็มที่
มาเลยกี้มาเลยกี้ ใจ ใจ ใจนะ
โอ้โหกลัวใหญ่เลย
ใจนะ ใจใจ ใจ ใจ โอ้ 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 ใจโอ้
แค่นี้ก็กลัวแล้วเลย
โอ้โหมึงเจอลุงในตอนนี้มึงโชคดีนะ
กลัวแล้วเลย กลัวแล้วเลย
เราไม่เอาไม่เอา
กลัวเลย
เราไม่เอา
กลัวแล้วเลย
เราไม่เอาเราไม่เอามาเลยนะ
หน้าตาข้าน่ากลัวเลยไง
เราไม่เอา เราไม่เอา
หน้าตาข้า
ไม่เอา
น่ากลัว
ไม่เอา ไม่เอาเราไม่เอา ไม่เอา มาเลยมาเลย มาใจเลยมาเลย
เฮ้ย
มันบอกมันจะหนีแล้วมันไม่เอาแล้ว
เฮ้ย อะไรนะ
อาตกา
มันจะหนีแล้วมันจะไม่เอาแล้ว
จะหนีไปไหน
อาตกา
เฮ้ยมันเลี้ยงหาเพื่อนมันมาลุง
อาตกา
ได้วะเพื่อนมัน
อาคือยังไง
ได้วะ
ตกา
หน้าตาข้าน่ากลัวหรือไง
อาตกา
หน้าตากลัวเหรอ
อาตกา มาเลย มาเลยเฮ้ย
แค่นี้ยังน้อยไป
ลุง เดี๋ยวแกล้งมันเสร็จเราไปอันนี้กันไหม
อะไรเหรอ
เราไปไล่จับเพื่อนมันอีกไหม
เฮ้ย มีเพื่อนด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้มันเลี้ยงหาเพื่อนมันอยู่
เพื่อนอยู่ไหนวะ
แต่ว่าเราอย่าเพิ่งจับมันมาเจอกันนะลุง
อยู่มาเลย
ไม่งั้นมันจะหายเหงามันจะช่วยกันได้ดังนั้นเราจะจับมัดแยกเอาไว้ ส่วนเนี่ยก็น่าจะทิ้งไว้เนี่ยแหละมั้ง
นี่ก็ไว้นี่แหละไปไหนได้ไม่ไกลหรอก
มันกลัวจริงไหม
ถ้ามันกิ่งขึ้นเขาได้มันก็กิ่งไปวะ
เฮ้ยลุงมันกลัวจริงวะเฮ้ย
อยู่มาเลย
เฮ้ยน่ากลัวไหม
อยู่มาเลย อยู่มาเลยนะอยู่มาเลยอยู่มาเลย
ลุงโชว์ตาโบให้มันดูดิ
อะไรนะ
โชว์ตาโบให้มันดูสักทีดิ
อยู่มาเลย
เฮ้ย มึงเคยเห็นอะไรแบบนี้ป่าวะ
ลุง มันเห็นได้เฉพาะที่คนที่ลุงอยากให้เห็นเท่านั้นนะครับ
ใจ ใจเลย
มองกู กูบอกให้มองกู มองหน้ากู
เฮ้ยมึงลุกมาก่อนกูจะไม่แกล้งมึงมึงลุกมา
เป็นพรานป่าอะไรวะกลัวผี กูจะ
โอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนยุงอย่างเยอะเลยนะครับโดนไปหลายตัวเลยเห็นไหม
ไม่นะแต่ไม่นะ
ลุงออกหลบหน่อยได้ไหมครับ ผมจะลองแกล้งให้มันสูบอะไรสักหน่อย ผมคิดว่ามันน่าจะเซียนในตัวนี้ใหญ่ละ
อยู่มาเลย อยู่มาเลยนะ
ลุงนั่งก่อนได้เลยครับลุง เกรงใจลุงเหมือนกันเรียกลุงมาเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงลุกขึ้นดิ
ตาโบเนี่ยไม่น่ากลัวหรอก
แต่ตาขาวอย่างมึงเนี่ยเลยน่ากลัว
ไอ้พวกนี้น่ากลัวกว่าข้าอีก ถ้ากลัวข้าเนี่ยกลัวมันยิ่งกว่า
เฮ้ยกูให้มึงลุก ลุก ลุง เอายาสูบให้มันสูบดิ ผมว่ามันน่าจะอยากดูดนะ
เฮ้ย
ผมว่าผมพูดนี่มันไม่ค่อยฟังนะ
ชอบเปล่าวะ
โอ้ยอีตาเมเนี่ยเกินเลยนะ
มันอยากดูดมันอยากดูด
อย่าดูเลย อย่าดูเลย เอาไป เอาไป เอ็งกลัวข้าทำไม
你注意没带你们来，你注意啊！
ก็ข้าให้เจ้าดูแค่ใบนั้น เอ็งไม่ได้บอกว่าจะเอายาเส้นซะหน่อย
ลุงเหมือนเชือกจะหลุดนะ ลุงถือให้ผมก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมจะมัดให้นั่น
มา เดี๋ยวข้าถือให้
มันดิ้น เริ่มไอ้นี้ละ ลุงหลบผมก่อนก็ได้ผมอยากจะมัดให้นั่น ลุงนั่งเลยครับ มัดเองลุง โอ้ย
โอ้ย แม่งกิ่งมาโคตรไกลเลยนะเนี่ย
ลุงหลบหน่อยลุงหลบหน่อย
เฮ้ยมีแรงกิ่งได้ไงวะ
ไกลดิ ผมยังตกใจเลย
โอ้ย
มัดอีกทีไปอยู่ที่เลยเฮ้ยลุก มึงนี่ติดเมียนะไอ้สัตว์
มันใส่ชุดอะไรของมันวะ
ชุดพรางไงลุง
คนปกติเขาใส่กันที่ไหน
ก็มันพลางหลบเล่นงานผู้อื่นนะ
โอ้ย
เลยแน่ เลยแน่ตะวินี
ลุกมึงลุกก่อน ลุก มึงจะลุกไหม ลุก ลุก
ทำไมอ่ะ
มานี่
เฮ้ย
มานี่
ตอนที่เองเอาปืนกระทืบเนี่ย ไม่เจ็บกว่านี้แล้ววะ
มึงมานี่
ตอนที่เองแกล้งเขาอะ โอ้ย
ไปแน่ ไอ้แน่
ต้องไหวฟาดมึงอ่ะ
ไปแน่
เฮ้ยท่อนเล็กไปเปล่าวะ
ไปแน่
เฮ้ยออกไป
มึงปล้นเด็กนะ
ไป
ตอนนั้นมึงปล้นเด็ก มึงจะมาขอให้พ่อได้ไง โอ้ย
ไปอ่ะจะไม่แน่
โอ้ยมันกราบเลยวะ
เฮ้ยมึงเล่นบิตคอยน์นะวันนั้นอ่ะ
ไปจะไม่อ่ะ
เป็นนายพรานก็ดีอยู่แล้ว
มึงต้องบอกที่ซ่อนเพื่อนมึงว่าเพื่อนมึงแอบที่ไหนนัตโซโอควินัตโซโอคุแหละ เดี๋ยวกูจะมาปล่อยตัวมึงถ้ามึงเกิดแล้วมึงบอกกู
เออ
อย่าตัวนะผมคู่ดูนะ
เพื่อนมึงอยู่ไหน อ๋อได้การละ
ต้องไปจับเพื่อนมันมาน่ะ มันถึงจะได้เงินออกไปเลย
งั้ นมันนอนเนี่ยลุงคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งนอกจากเรา
เออ ใครจะเข้ามาหามันวะดูดิแถวนี้แม่งโลกจิบตาย กูไม่ให้ ไม่ให้เว้ย
เดี๋ยวลุงมัดติดต้นไม้เลยดีกว่าไหม ลุง
เออ
รบกวนลุงถือให้ผมก่อนได้ไหมครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ผมขอมัดให้มันติดต้นไม้ดีกว่า
มัน คืออะไรวะ
นี่มึงอย่าดื้อ นะ
ไม่แน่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 
เอ้ย
ไม่แน่
ตอนมึงแกล้งเขาเนี่ยเขายังไม่บอกว่าพอเลย มึงจะดักป่นเขา เขาทำแค่นี้มึง
สามี
สาวีมีไปว่าอะไรวะ
หิวข้าว
หิวข้าว มึงนี่
มึงก็ยอมมีนะกี่เจียเน่
มึงหลุดไปได้มันก็หนีไปไหนไม่พ้นหรอก
มันก็มีเน่
น่าจะลงอยู่แค่นี้แหละถ้าท่านใช้วิชาปิดป่า
แถวนี้แหละ ปิดป่าไม่ว่าลุงวางเถาวัลย์หลงไว้เต็มเลยข้างหน้านั้น
โอ้ย บอกเลยนายพรานเนี่ยมึงโดน
ไอ้พานก็ไม่รอดหรอกบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะให้มึงยาเส้นหนึ่งม้วน
มันเหมือนพานปลอมนะลุง ลุง เดี๋ยวเราไปกันละเราล่ำลามันสักอย่างก่อนไป
คงต้องไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว
สะใจว่ะลุง ขอบคุณลุงมากเลยวันนี้
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปล่อยตัว
ถามว่าเพื่อนมึงอยู่ไหน ไปดิวะ
ไปไปไป
อยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะไอ้หนุ่ม
ทุกคนฝน
เดี๋ยวต้องอยู่อีกยาว
เพิ่งหยุดตกนะฮะ ยุงนี้อย่างเยอะเลย ไปลุงเราไปกันก่อน
พวกพรานป่าเนี่ยต้องเจอยุง
เดี๋ยวจะดึกแล้ว ไฟก็ไม่มีใครก่อให้มึงหรอก บายอยู่กลัวอีกคืนหนึ่งนะ แล้วเนยอยู่ขี้เกียจ เสือมากัดมึงนะเว้ยไปก่อนบายบาย
เฮ้ย
ไปสิบ่
บอกมันด้วยว่ามีสมิงด้วยนะแถวเนี้ย
มีเสือเว้ยมีเสือ
มันได้เดินเสียละ
ออกเมื่อคืนมันได้ยินอยู่มันบอก เฮ้ย บายบาย
พลอยยังไม่ได้นะ
จบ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 
เดี๋ยวพลอยยังแล้ว
ปล่อยให้สมิงแดกไปเลย
ใครเขาจะปล่อยมึงง่ายๆวะมึงโรคจิตเปล่า
ปล่อยก็โง่ดิวะ
มึงนี่พูดอะไรง่ายๆโอ้ยดวงตาของมึงนี่ น่าสมเพชจริงๆเลย เอ้ย กูไปก่อนนะ ไปแล้วนะ
นี่ยุงเยอะชิบหาย
ยุงเยอะว่ะไม่ไหวจะเกาก็เกาลำบากมึงกูบอกเลย
เล่นกันแล้วนี่
เอ้ยมึงระวังเจอสมิงนะ
เฮ้ย
<laughs> สมิงเว้ย
คืนนี้เนี่ยสมิง
คืนนี้เจอดีแน่มึง
เล่นยังไงตามเม
เฮ้ยแม่ง แกงมันสนุกดีว่ะ
สนุกดีลงคนเร็วๆแบบเนี้ย
แต่แม่ง ไปปล้นเด็กมันก็ไม่สมควรมันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ
สมควรที่ไหนเล่า
ทำเอ้ย
ดูมันสภาพมันยัง มันไม่หลุดจริงไหม
ฝั่งตรงนี้มันยังอยู่ตรงนี้นะโอ้ย ยอดแล้ว
โอ้ยเมื่อคืนมัน
ระวังสมิงด้วย
ก็อยู่แต่ผมว่าเนี่ยถ้าอยู่อีกไม่กี่วันเนี่ยไข้เลือดออกกินมันแน่
โอ้ย
ยุงอย่างเยอะเลย
ที่นี่
ดูผมโดนไปหลายตัวมากๆ
ยุงสารพัดเลย ออกมาได้แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห
ผมไม่รู้ว่าผมทำเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่า
เดินล็อก
มันทำกับผมไว้นะทุกคน มันก็ต้องแก้แค้นกันไปนั่นแหละ ไม่งั้นมันจะไม่หยุดเลยอ่ะ
เดินล็อก ใช่ เอ็งเข้าไปอีกนะ ไม่โดน ไอ้ ลุงชัยจับไว้นะเอ็งคอยดูมันดักทำลายเองแน่นอน
ผมโดนดิ ถ้ามันหลุดไปได้อ่ะ
ไอ้พวกพรานป่ามันก็มีวิชาที่หลบซ่อนได้เนียน เวลาเราโดนเราไม่ค่อยรู้หรอก
แต่กว่ามันจะหลุดมาทำผมได้ก็ยากอยู่นะ
โอ้ย โดนเถาวัลย์หลงเนี่ยมันก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ วนไปวนมา ไอ้ตรงนี้มันจะออกได้หรือเปล่า
ลุงชัยจัดการขนาดนี้แล้วผมไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว โอ้ยบ๊ายบายเว้ย ไปก่อน โชคดีเว้ย คืนนี้เสือมาเว้ย
มันร้องไห้เลยวะ
ดิ
เฮ้ยพรานป่าร้องไห้เว้ย
ผมขู่ผมกับปืนนะจำได้ดีเลย
ไปขู่เขากับปืน เขาแค่ขู่เองกับเสือเองร้องไห้เลยเหรอวะ
เฮ้ยบ๊ายบายเว้ย
เอาหน้าไปลองมันเองมันกลัวชิบหายเลย
กลัวดิ
แม่งกลัวผีนี่หว่า
กลัวผีผ่านบ้าเลย ร้องแล้ว แต่แรงมันยังเยอะนะมันยังไม่สำนึก
ยังเยอะอยู่
ทุกคนไม่ต้องห่วง
แต่มีแรง
ถ้าเกิดว่ามันสำนึกผมก็ปล่อยมันนะไม่ใช่ว่าผมไม่ปล่อยนะ
แต่ต้องเอาให้เข็ดให้ลาบเว้ย
ใช่ใช่
ไม่เข็ดไม่ลาบเนี่ยพวกเราจะโดนอีก
ใช่ผมจะร้อยมันสำนึกเนี่ยแหละผมถึงได้ปล่อยมันไง ประเด็นหลักอะอยู่ตรงนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้พบเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมกับลุงพงเนี่ยขอตัวลากันไปก่อนนะครับ โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ
ระวังสมิงนะเว้ย
ไปก่อนทุกคน